สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุล การอ่านไพ่ของพิมพ์จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้แบ่งแยกสถานะ อาจจะตรงกับเราบ้างหรือไม่ตรงกับเราบ้าง ยังไงนี่คือการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ และทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองราชินีถือถ้วย หนึ่งดาบ The Empress สามไม้เท้า Temperance อืม ความรักความสัมพันธ์ที่ มองว่ากำลังจะตัดสินใจเด็ดขาดกับเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ อาจจะ มีการเดินทางก็ได้นะคะ โยกย้าย มาอยู่ด้วยกัน โยกย้ายมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยคืออยู่ใกล้กันอยู่แล้ว หรือโยกย้ายห่างออกไปก็ได้นะคะ อืม แต่ทำไมถึงรู้สึกความรักนี้มันดูเหงา มันดู มันดูอ้างว้างยังไงก็แปลกๆ หนึ่งไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ ห้า เหรียญ เจ็ดไม้ และ เด็กถือไม้ คุณอยู่ห่างไกลกันเหรอคะ หรือว่าจำเป็นจะต้องเดินทาง กันไปคนละที่ อยู่กันคนละที่ประมาณนี้หรือเปล่า พิมไม่เห็นความรักความสัมพันธ์ที่มาจากฝ่ายตรงข้ามเลย เหมือนคุณรู้สึกมากอยู่คนเดียว เหมือนคุณเฝ้ารอคอยความรักอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะคะ พิมมองไม่เห็นความสัมพันธ์ที่ที่มันมีการร่วมมือร่วมใจกันอะ เหมือนคุณถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะ ถูกปล่อยปละละเลยความรู้สึก เอ่อ ด้วยความห่างไกล ในทางระยะทางด้วย ความรู้สึกด้วยนะคะ เหมือนคนที่อยู่เคยอยู่ด้วยกันแล้วห่างกันไปแล้วใจมันห่างตามประมาณเนี้ย คุณมีการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แต่ว่าการเริ่มต้นนี้มันทำให้คุณไม่สบายใจในเรื่องราวของความรัก มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเรา เรา ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถูกไม่ ไม่ ไม่สนใจ อะ ไม่ ไม่สนใจความรู้สึกเรานะคะ อืม เขาให้คุณ ไพ่ให้ระวังในเรื่องของ ของการคิดมาก การคิดเยอะ อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์หวั่นไหวนะคะ ความเศร้าเสียใจเกินไป ความคิดมากจนดิ่งนะคะ เอ่อ เขาให้คุณ ไปโฟกัสใน ใน ในตัวเองมากๆนะ ตอนนี้คือต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมาก่อน แล้วค่อยไปนึกถึงคนอื่นเขาอะนะคะ เพราะว่า พลังงานของตัวความเป็นตัวตนของคุณขึ้นมาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ใน ในสิบใบนี้ไม่ค่อยมีเรื่องราวที่ นั่นแหละ ที่ ที่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายตรงข้ามสักเท่าไหร่ นะคะ เอิ่ม คุณต้องการจะแก้ไขเรื่องราวอะไรอยู่ คุณต้องการที่จะฝ่าฟันหรือว่า จัดการปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันยาก มันหนักเหลือเกิน แต่ก็พยายาม แต่รู้สึกว่ามัน มันจะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆเลยอะค่ะ ในการลงมือทำในเรื่องราวนี้นะคะ บางคนเนี่ย สู้ในความสัมพันธ์โดยลำพัง คืออีกฝ่ายหนึ่งเขา เขาไม่สู้อยู่เคียงข้างคุณ คุณมอบความรู้สึกให้อยู่ข้างเดียว อยู่ฝ่ายเดียว คอยแก้ปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ก็เป็นคน คุณคนเดียวที่ เอ่อ นั่งทบทวนเรื่องราว คิดมากและพยายามจะปรับปรุงแก้ไข แต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ตามนั้น ไม่ได้เป็นไปแบบนั้นด้วยนะคะ บางครั้งความรักความสัมพันธ์นี้ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วุฒิภาวะมันยังไม่สูงพอ ยัง ยัง ยังน้อยเกินไปสำหรับ ทั้งคู่นะคะ อีกคนนึงก็รักเหลือเกิน ตัวตนของคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะมอบความรักความอ่อนโยน มีความดูแลเอาใจใส่ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความ เรียกว่า เอ่อ แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง เอ่อ ถ้ามีเรื่องราวเข้าใจผิด คุณก็จะเป็นฝ่ายที่อธิบาย หากจำเป็นต้องรอ คุณก็คงจะต้อง คุณก็จะรอนะ แล้วหากจำ หากว่ามันมีเรื่อง เอ่อ อะไรที่ ที่ ที่เกิดขึ้นมาในระหว่างทางความรักของคุณ ก็น่าจะเป็นคุณที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาซะมากกว่านะคะ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ กับความสัมพันธ์ประมาณนี้ เรามาดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับระยะทางด้วย ไม่ได้เจอกันหรือว่าห่างตาไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ห่างตาไปก็ต้องมีเรื่องให้คุณเครียดปวดหัวคิดมาก คุณทุ่มเทความรักให้เขามากๆ คุณทุ่มเทกำลังใจกำลังกายในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านให้เขาเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เรียกว่า เป็น เป็นฝ่ายฮีลใจฝ่าย support ให้กำลังใจที่ดีกับเขามาตลอดนะคะ พิมพ์หยิบไพ่ผิด <laughs> ให้กำลังใจที่ดีเป็นฝ่าย support ความรู้สึกของเขามาโดยตลอดนะคะ เป็น เป็นผู้ให้อ่ะ อืม แล้วก็ทุ่มเทความรู้สึกมากๆเลย แล้วสิ่งที่ คุณเจออะค่ะ มัน ค่อนข้างจะทำร้ายความรู้สึกคุณอยู่หลายครั้ง ในทุกๆครั้งที่ห่างตา ในทุกๆครั้งที่ คุณเผลอเนี่ย มันก็จะเอาละเรื่องเดือดร้อน ใจนะคะ คนรักค่อนข้างจะไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ ไม่ค่อยใส่ใจอะ ไม่แคร์เราเท่าไหร่ นะ พลังงานที่ เป็นในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรอะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เขาทำบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณ เกินที่จะรับไหว นะคะ หลายครั้งเลยพิมมองว่า มันไม่น่าจะใช่ครั้งเดียวที่คุณเสียใจที่คุณต้องเฝ้ารอคอยความเห็นใจจาก จากเขาอะนะคะ อืม ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ชีวิตแบบ ไม่สนอะไรเลยเท่าไหร่นะ นอกจากผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์เข้าตัวเขาค่อนข้าง คือ ไม่ไม่แคร์ใคร ไม่สนใจใคร เอาผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนนะ แล้วก็ใครจะรู้สึกยังไงก็ เอาไว้ทีหลัง เหมือนเขามองคุณเป็นอะไรที่ไปไหนจากเขาไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ เพราะคุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นคนที่รออยู่ตรงนี้เสมอๆ แล้วให้อภัยมาหลายๆครั้ง นะคะ กับการกระทำของเขากับสิ่งที่เขาทำ แต่ละครั้งที่ทำก็จุกเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอะ แต่ว่าคุณก็ทำ คุณให้อภัยเขาได้ ไม่จริงจังกับความรักความสัมพันธ์เอาซะเลยนะคะ เล่นไปทั่ว เดี๋ยวคนนี้จะต้องได้รับบทลงโทษนะคะ สัก สักครั้งหนึ่งนะ ตัวเขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะต้องชีวิตเขาเอาจริงๆว่ามันดีได้นะคะ ถ้าเขา ถ้าเขาใช้ชีวิตแบบปกติอยู่แบบคน คนที่มีศีลมีธรรมอ่ะ เออ มีศีลธรรม มีความยุติธรรมให้กับทั้งตัวเองแล้วก็กับคนอื่นนะคะ มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกกับเขามากๆจริงๆถึงได้ยอมขนาดนี้นะคะ รู้สึกถูกใจมากๆแบบไม่เคยถูกใจใครแบบนี้มาก่อน รู้สึกไม่เผื่อใจเลย รู้สึก เอาใจลงไปเล่นแบบ แบบ ทั้งหมดที่มีนะคะ ไม่ได้เผื่อใจ เขาถูกใจเขามาก เขาสเปคมาก เขาพูดอะไรก็เชื่อเขาไปได้ ได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่มีข้อสงสัย หรือแม้กระทั่งมีข้อสงสัยก็ยังเชื่อ ประมาณนี้ มันเป็นในลักษณะของ เอ่อ คนที่ถูกส่งมาให้คุณได้ ฝึกจิตวิญญาณนะคะ ก็เลยต้องหนักหน่อยนิดนึงนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ในเรื่องราวของความรักก็ไม่ค่อยที่จะอะไรเท่าไหร่ แต่ไพ่เขาดีนะ เขาอาจจะเป็นเด็กอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ คนที่เดียวกับคุณอยู่ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณแล้วชีวิตเขาดู ดู ดูร่าเริงอะ ดูไม่ ไม่ ไม่ ไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ อืม หนึ่ง ปัญหาเรื่องราวอาจจะเกิดจากการคุยท่องโลกออนไลน์นะคะ เกิดจากมี มี มีทางโลกออนไลน์ก็ได้ แอบแชท แอบคุย แอบโทร แอบ อ่า เล่นเกม เจอกันหรือ คือลับหลังอะ มันไม่ได้เลยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ อือฮึถามว่า เขามีตัวเลือกเยอะนะ เขาก็มองเห็นในความรู้สึกที่คุณ ที่คุณมอบให้ เขามองเห็นความพยายามของคุณเหมือนกัน เห็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เห็น แต่เรารู้สึกว่า เขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะ เอ่อ หยุด ณ เวลานี้ ตอนนี้ มันมีความวิตกกังวลหลายๆอย่าง ไม่ใช่วิตกกังวลสิ มันคล้ายๆว่า เสียดายอะไรบางอย่างในชีวิต เสียดายอิสระในชีวิตก็ได้นะคะ ประมาณนี้ คือเขาชีวิตเขาอย่างที่บอกไม่ ไม่ต้องผูกมัด ชีวิตเขาจะมีความสุขมากๆ เขาสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้นะคะแต่ทำไมไพ่เขาออกมา ออกมาค่อนข้างดีนะ ไพ่เขาออกมาดีมากๆเลยนะคะ อืม คนนี้เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับการขนส่งก็ได้ ขนส่งแบบส่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือเดินทางระหว่างจังหวัดนะคะ เดินทางระหว่างต่างประเทศอะไรบ่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะ บางครั้งเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ คนที่คุณดีลด้วยนะ หรือคุณเคยใช้ชีวิตด้วยกันแบบเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อน <coughs> อยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าในระหว่างความสัมพันธ์ในระหว่างทางเนี่ย ทำไมมันดูไม่ใส่ใจกันเลย ดู ดูไม่มี เรียกว่าการให้และรับที่มัน มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ความจริงแล้ว เหมือน เขาคนนี้ก็เหมือนคนที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเพื่อเจอคุณจริงๆนะคะ คุณถึงถูกใจเขามากๆเลย แต่เพียงแค่เขาอาจจะยังไม่พร้อมในตอนนี้ก็ได้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัด ยังไม่พร้อมที่จะมี ความสัมพันธ์ที่ แบบเป็น เป็นอะไรที่มัน ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ เขารักอิสระ เรามาเจาะไพ่ออราเคิลกันนะคะ น่าจะเป็นคนที่ ทำงานขนส่งก็ได้เห็นไหมบอกแล้ว <laughs> น่าจะเป็นคนที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับการ ขับแกร็บขับอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ส่งอาหารส่งของ ไพ่เนี่ยขึ้นมาสองใบแล้วนะคะ บอกว่าถ้าทำพวกคุณสามารถเป็นคู่กันได้นะ แต่มันต้องศีลมันต้องเสมอกันนะคะ ต้องทำให้ ให้ศีลมันเสมอกัน มันสามารถอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันได้ แต่ว่าเพียงว่าตอนนี้แม้มันจะมีวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ มองว่า โอ้ยจะอธิบายยังไง แต่คุณอยู่ตอนนี้คุณก็ถูกละเลยความรู้สึกอะค่ะ แต่จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ต้องรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนอะ ต้องรอให้เขาตกตะกอนความคิดได้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไป control เขาได้อยู่แล้วอะ มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ ใจใครใครจะไปบังคับคนอื่นได้ถูกไหมคะ พิมพ์ก็แค่อยากจะบอกให้คุณทราบประมาณว่าตัวเขาก็ สามารถอยู่กับคุณได้ อยู่เป็นครอบครัว อยู่เป็นความหวัง อยู่เป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ แต่ว่า จังหวะเวลานั้นเขาต้องโตแล้ว โตพอแล้ว และเข้าใจ และพร้อมที่จะ เรียกว่าสูญเสียอิสระ เพื่อที่จะ รักษาความมั่นคงและความสุข รักษาคำว่าครอบครัวไว้ได้ เขาต้อง ก็คือเขาโตกว่านี้ละกัน อ่ะ มันก็พูดให้ฟังง่ายๆประมาณเนี้ยนะคะ นิสัยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนรักเร็วหน่ายเร็วได้ด้วยนะคะ เมื่อเขายังไม่ได้เจอใครที่เขาจะลงเอยด้วยเนี่ย เขาก็จะเป็นคนค่อนข้างลักษณะค่อนข้างอย่างที่พิมบอกไม่ได้จริงจังกับความรักสักเท่าไหร่ จีบเล่นๆไปต้องการต้องการใครก็ เข้าหาคนนั้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักเร็วหน่ายเร็วด้วย แล้วก็มาเร็วไปเร็วก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันอย่างรวดเร็วก็ได้ เจอกันปุ๊บนัดเดทเลยประมาณนี้นะคะ นะ มันก็เลยเกิดเรื่องราวที่มันจะต้อง สะสางก่อน ล้าง ลบล้าง ความเป็นตัวตน ซึ่งมันก็ยาก นะคะ มันก็ยาก มัน ก็แล้วแต่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงในความสัมพันธ์นี้แล้วกัน พิมพ์ไม่มีความคิดเห็นนะคะ อืม ถ้า ถ้ามีคำถามว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วถ้าจะอยู่ด้วยกันต่อไป มันจะไปรอดได้ไหม เอาในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ที่พิมพ์เปิดไพ่นี่นะ คุณก็จะอยู่แบบ อยู่ในความสัมพันธ์แบบต้องรอคอย ต้องอย่างที่พิมพ์อธิบายมาข้างต้นทั้งหมด นะคะ ก็ไม่ได้รับความดูแลเอาใจใส่สักเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่ แล้วถ้าจบกันเลย อ่า ตัดจบกันแล้ว มีเรื่อง มีเรื่องมีราว แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเนี่ย ก็ทำได้ อ้อมมองว่า ตัวคุณก็ต้องใช้เวลามากพอสมควรเช่นเดียวกัน แล้วมันมีโอกาสที่จะตัดกันไม่ขาด ด้วยนะคะ เพราะตัวตนของเพื่อนๆเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่มันหลงเขาอะค่ะ มันใช้คำว่าหลงได้เลย คือสามารถให้อภัยเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อะค่ะ เลยทำให้เขาไม่ ไม่รู้จักโต <chuckles> นะคะ ไม่แรงไปเนาะ ถึงพูดอย่างเงี้ยแหละ มันจะได้เข้าใจตรงกันไง มา เรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ ชีวิตคุณมีแต่เรื่องน่ายินดีรออยู่ภายภาคหน้านะคะ หากใครตัดสินใจที่จะตัดจบออกมาได้ นางฟ้าบอกว่าคุณจะได้รับชีวิตใหม่ คุณจะได้รับหัวใจดวงใหม่มาทดแทนอย่างแน่นอน อย่าได้เป็นห่วง อย่าได้กังวลเกินไป กับสิ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ หรือความรู้สึกณตอนนี้ที่คุณติดอยู่นะคะ คุณจะผ่านพ้นมันมาได้ และคุณจะได้รับสิ่งดีๆที่เฝ้ารอคอยคุณอยู่ ให้คุณรอไม่เกินฤดูใบไม้ผลิ อืม ช่วงไหนอ่ะ ก็คือ ฤดูหนาวเหรอ ประมาณนั้น คือเขาบอกว่า ตัวคุณสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ที่ใจเรามันต้องการได้ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ทุกคนมีภาวะปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่ามากหรือน้อย ขอเป็นกำลังใจให้มากๆ สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ คุณจะได้รับมันในเร็วๆนี้ หรือในอนาคตเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเติบโตอย่างมี เรียกว่าอย่างมีศักดิ์ศรี อย่างมีค่า อย่างมีคุณภาพในตัวเองนะคะ ถ้าคุณทำได้ พี่มองว่า ชีวิตคนเราเมื่อมัน ถึงจุดต่ำสุด ยังไงมันก็ต้องมีทางออกอยู่เสมอๆนะคะ พิมเชื่ออย่างนั้น นะ หากว่าคุณอยากจะลอง ลองเอ่อท้าทายกับบทบาทชีวิตการเป็นมนุษย์ก็ลองท้าทายดูได้นะคะ คุณก็จะได้พิมพ์เชื่อว่าคุณจะได้บทเรียนจากเรื่องราวนี้ เรื่องราวความสัมพันธ์นี้ ในแต่ละคนละคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย อ่ะ แต่ละคนเขาก็จะมอบบทเรียนที่แตกต่างกันให้กับคุณ พิมพ์เชื่อว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวคุณจะหยุดเองได้นะคะ ก็นี่เป็นคำแนะนำที่พิมพ์จะให้ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ จบแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุล โอเค ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังกดถูกใจกด ติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆลัคนาราศี ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังได้เจอ พบเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า มาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ